ฟังด่วๆนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจําวันที่1นธันวาคมนะครับซึ่งก็ต้องบอกเล้ว่าตอนนี้ไทยยึดผาอินซีเสร็จสับหนึรเปอร์เซแต่ก็ยังมีขมินป่วนหนักที่พยายามเข้ามาประจันหน้ากับรบพิเศษของไทยเรารวมไปถึงตอนนี้ในพื้นที่กองทัพภาคที่3ครับหรือว่าโซนจังหวัดตากนั้นก็มีการยิงเตือนแล้วถึง3นัดด้วยกันพร้อมกับอัปเดตสิ่งที่เกาหลีทำครับแบนขมินเนี่ยสุดคาตากันเลยทีเดียว งานนี้ฮุนเซเดนกับกุมขมับอีกแล้วเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนในตอนนี้ซึ่งก็เป็นสถานการณ์แนวชายแดนที่เดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นชายแดนในโซนกองรัพที่3หรือว่าโซนภาคเหนือในจังหวัดตากของเรานั่นเองครับก็เรียกว่าทําออกมาให้ดูโดยกองกําลังนาเลส,สวนครับได้มีการยิงเตือนออกไปทันทีครับกับปืนคอ120มิลลิเมตรตามกฎการใช้กําลังหลังจากที่เมียนมากับชนกลุ่มน้อยเนี่ย มีการสู้รบมีการประทะกันด้วยกระสุนปืนคอ60ตกมายังฝั่งไทยเราเราเคยมีการยิงเตือนไปก่อนแล้วรอบหนึ่งครับแต่ก็ไม่มีการแก้ไขออกมามันก็เลยทำให้รอบนี้มีกระสุนปืนคอตกฝั่งไทยเราเนี่ยจำนวน5นัดอยู่ในบริเวณพื้นที่ชุมชน ก็เลยทำให้กองกําลังนาเลศวรนะครับทำการยิงเตือนด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด120มิลิเมตรจำนวน4นัดด้วยกันไปยังพธธืพ้นที่ปะทะเลยเพื่อที่จะเตือนให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเพิ่มความระมัดระวังการใช้วิธีกระสุนที่มาส่งผลกระทบต่อฝั่งไทยเราพร้อมกับจัดกําลังพลครับรวมถึงอาวุธยุโทโธปกรณ์เนี่ยเตรียมปฏิบัติการใช้กําลังเหมือนกัน หากว่ามีการละเมิดดุล้ำฐรธิปไตยของไทยเราตลอดแนวชายแดนซึ่งตอนนี้ทางกองกําลังเลสวนกองทงัพที่3ครับก็ยังคงติดตามเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดและก็ตึงกําลังตามแนวเขตชายแดนอยู่เหมือนเดิมอันนี้ก็เป็นอัปเดตล่าสุดนะครับเป็นแนวชายแดนไทยของเราเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้มีการประทะก,กับไทยเราตรงๆ เพียงแต่เราเนี่ยยังคงเฝ้าระวังนะครับและก็พร้อมตอบโต้หากว่ามีการลุกล้ำเข้ามาไม่เหมือนกับขมิครับที่ตอนนี้ยังคงยั่วยุไทยเราอย่างต่อเน,นื่องซึ่งก็มีอัปเดตออกมาจากกองปรปที่2เองครับที่ได้ออกมาชี้แจงข้อที่จริงกับกรณีกระแสะข่าวว่าขมนนั้นเข้ามายึดบริเวณผาอินรีจังหวัดบุรีรัมย์ไปที่เรียบร้อยซึ่งเรื่องนี้ก็ ยืนยันการันตีออกมาแล้วครับว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดได้มีการชี้แจงออกมาครับว่าบริเวณผาอินซีเนี่ยที่เป็นบื้นีรับผิดชอบของตชด2อ6ลงบืีตรวจสอบข้อด็จริงบริเวณผาอินทรีโดยตั้งอยู่ตำบลบึงเจริญน,นะครับอำเภอบ้านกรวดห่างจาก ถนนสาย224สายหลักเนี่ยประมาณ12กิโลเมตรซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไทยเราเนี่ยเคยตั้งฐานเอาไว้ในปี2533เลยนะครับก่อนที่จะยุบออกไปแล้วจากการตรวจสอบก็ไม่พบหลักฐานบ่งชี้ว่าเขมรน,นั้นเข้ามายึดกาลังหรือว่าตั้งฐานในจุดนี้ตามที่กล่าวอ้างมาแต่อย่างใดเลยซึ่งก็ไม่พบร่องรอยการเคลื่อนกาลังหรือว่ากิจกรรมเชิญยุทธวิธีอื่นๆของฝ่ายกัมพูชาในบรินีดังกล่าวโดยบริเวณนั้นเนี่ยยังเป็นป่ารกทึบอยู่นะครับและก็มีเพียงร่องรอยถนนเก่าที่ไม่ได้ใช้งานเป็นการอัปเดตออกมาาล่าสุดนะครับ หลังจากมีกระแสข่าวออกมานะว่าเฮ้ยคามนมายึดผายอินซีหรือเปล่าเข้ามาบุกมาล้ําดินแดนไทยของเราหรือเปล่าซึ่งตอนนี้เราก็ไปตรวจสอบแล้วนะครับเป็นเรื่องที่ไม่จริงแล้วบริเวณตรงนั้นเนี่ยเหมือนมันไม่ใช่จุดยุทธศาสตร์มากเท่าไหร่เพราะเราเองก็ได้มีการยุบฐานออกไปนะครับในปี2 5 3 3หลังจากที่เคยประจำกันอยู่ในบริเวณบริที่นั้นด้วยยังไม่ได้จบแค่นี้กับเรื่องราวบริเวณแนวชายแดนกับขเขมนเองนะครับก็คือวัน,วน,วนพันกว่าเรื่อง,งจริงๆนะ คือล่าสุดครับปรากฏคลิปบอกมาว่าฐานขามินนั้นเข้ามาตัดไม้ในบรินที่พิพาทกันอยู่ซึ่งในคลิปก็มีการระบุว่าได้พูดคุยกับฝั่งไทยเรานะครับก็เป็นฐานไทยนี่แหละใส่ชุดดําแล้วก็มีทหานหมวกแดงก็หมายถึงรบพิเศษกับฐานพรานไทยเราเองนะครับเข้ามาห้ามไม่ให้ขามินนั้นตัดไม้ในบริเวณดังกล่าวไปซึ่งท่าทีขามินก็มีการพูดคุยตอบโต้แบบเดือดเลยนะแล้วก็อ้างว่าการตัดไม้บริเวณนี้เนี่ยตัดในดินแดนของตัวเองก็เลยมีการด่าม,มีการท้าทายฐานไทยเราในบริเวณพื้นที่นะครับทั้งใ ขอเอ่ยให้ของลับแก่่านไทยเราเอ่ยซึ่งฝั่งไทยเราเนี่ยก็ได้มีการตาวาดกลับไปเช่นเดียวกันซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเป็นบริเวณแถวแนวรบตาควายนะครับเป็นพื้นที่ที่น่าจะตึงเครียดกระโจนสมควรนะแล้วพอมีภาพและก็คลิปออกมาแบบนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าขเมศนะครับดูเหมือนจะไม่ได้กลัวฐานไทยเราเลยนะนี่ถึงกับเป็นทหารพรานเป็นหนึ่งรบพิเศษแล้วอีกอย่างครับแนวหน้าของไทยเราเนี่ยต้องเจอกับขเมศป่วดยั่วย,ยุก,กันอยู่แบบนี้คือขเมศรู้แหละว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย มันไม่ใช่ดเรีดนของพวกเขาแล้วก็เป็นบริบีาพาทแต่ไม่สนใจนะครับพยายามที่จะล้ําพยายามที่จะเอาง,ง่ายๆคือขยับเข้ามาเป็นระยะนะครับแล้วก็บุกประชิดอย่างต่อเนื่องเหมือนกันแล้วเมื่อ2วันก่อนนะครับก็ยังมีคลิปเพิ่มเติมนะในบริเวณช่องอันมาครับที่ไทยของเราเนี่ยถึงกับท้าขามิเลยให้เดินนําหน้าสักทีหนึ่งหากว่าไม่มีทุนระเบิด หม่อยู่จริงแต่คาเมนก็ไม่ได้มีการเดินนะครับคือมาบอกไทยเราเลยว่าเฮ้ยเดินตรงนี้ได้นะไม่มีทุนระเบิดซึ่งหนานไทยเราก็บอกว่างั้นเดินงั้นเดินดูก่อนสิไม่มีทุนระเบิดแต่คาเมนก็ไม่ยอมเดินแล้วที่ลือกันมาจากฝั่งของคาเมนเองนะครับคำสั่งล่าสุดของ ผู้นำนะคือบอกว่าถ้าเกิดไทยเราเนี่ยลุกล้ําข้ามรั้วไปฝั่งเขมรก็สามารถลั่นไกได้เลยนี่คือคําสั่งล่าสุดของเขมรที่มีการเลือกันออกมานะครับทั้งจากอินฟูเขมรอเองจากทหารเขมรอเองที่มีการโพส์ซึ่งเมื่อคืนนี้เนี่ยก็มีเสียงคล้ายกับเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดครับบริเวณพื้นที่ภูมะเขือฝั่งของเขมรนะใกล้กับ้วยตาเรีย โดยก็คาดการณ์กันนะครับว่าไม่เมาเนี่ยก็เป็นการยั่วยุไทยเราอีกหนึ่งครั้งในบื้ีเนี่ยจะได้กินเสียงแบบนี้บ่อยนะครับเพราะเขมรเหมือนจะทําการยั่วยุให้เราตกใจบ้างให้เราแบบภวาวะให้เรานอนไม่หลับเป็นสิ่งหนึ่งที่เขเมรเขาตั้งใจทําแบบนี้เลยเอาละมาตามต่อกันอีกเรื่องหนึ่งครับเดี๋ยวผมขอเล่าย้อนกันหน่อยกับกรณีล่าสุดเนี่ยในบื้ีบ้านหนองจานซึ่งก็เป็นชาวจีนนะครับที่จะลักลอบข้ามมายังฝั่งไทยเราเนี่ยก็กลายเป็นว่าเหยียบทุนระเบิดของเขเมรที่เป็นทุนระเบิดเก่าได้้รรับกกนนาามออแลว ซึ่งสถารทูจีนเนี่ยก็เร่งประสานทยเราทันทีหลังจากบาดเจ็บหนักเลยครับใกล้กับพรมเรียนกัมพูชาแต่ว่าเรื่องราวนี้ขามรนก็ออกมาปฏิเสธนะครับบอกว่า เฮ้ย <Hey, S 2> ไม่เคยมีรายชื่อคนจีนในการเดินทางเข้ามายังคขมรมนะแล้วเหมือนจะกล่าวหาไทยเราด้วยนะครับบอกว่าไทยเราเนี่ยสร้างเฟกนิวกุข่าวขึ้นมาไม่รู้ว่าเอาอะไรคิดเหมือนกันถ้าเกิดเราจะสร้างเฟกนิวเนี่ยเราจะไปสูญเสียแบบขาทําไมเพราะมันไม่คุ้มกันเลยกับการที่เราจะใส่ไร้คอมเมแบบนี้นะครับพะใส่ไร้ไปเขมรมันก็ปฏิเสธอยู่ดีแล้วหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยเรายื่นเอไปแล้วยื่นช้ต่างๆไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่จบเหมือนเดิมคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจ,จากัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอ สตมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า70%ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF s r e a m i n g ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวซึ่งเหตุผลนี้แหละครับที่ทำให้อาการหนักกำเริบขึ้นมาอีกแล้วเพราะล่าสุดเกาหลีใต้เองครับจอยุบธุรกิจในกัมพูชาเนื่องจากไปต่อไม่ไหวจนถนึงขั้นออกมาขอร้องให้ผ่อนปรนคำสั่งห้ามคนเกาหลีเนี่ยเดินทางเข้าขเขมร คือในก่อนหน้านี้นะครับรัฐบาลเกาหลีเนี่ยก็มีการยกระดับคําเตือนการห้ามเดินทางเลยสําหรับการเดอนกัมพูชานี่ถึงสองรอบนะครับในเดือนตุลาคมรอบหนึ่งแล้วก็ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยรอบหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือการตอบสนองทั่วทั้งรัฐบาลเลยนะครับต่อกรณีที่มีชาวเกาหลีใต้นั้นถูกจับมากขึ้นเรื่อยๆในกัมพูชาซึ่งตอนนี้ก็เลยทำให้เศรษฐกิจเกาหลีใต้ในกัมพูชาเนี่ยลดหวบหายไปแบบโอ้โหไม่ไหวแล้วนะครับจะยุบแล้วมันก็เลยทำให้เศรษฐกิจภาพรวมของเมรเนี่ยก็ซุดตามลงไปด้วยตอนนี้เมียนกับขอรอ ให้เกาหลีเนี่ยผ่อนปรนเถอะผ่อนปรนคำสั่งแบนการเดินทางเถอะเพราะตอนนี้ไม่ไหวจริงๆนะครับอยู่ในสภาวะเศรษฐกิจเสียหายและก็หดตัวอย่างรุนแรงได้รับผลกระทบแบบโอ้โหมากมายมหา,าศาลเลยครับกับเกาหลีใต้ที่เขาเด็ดขาดแบนก็คือแบนเลยนะครับไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิน้นแล้วพอพลเมืองของเขาโดนเนี่ยก็มีการส่งทูตส่งหน่วยพิเศษเนี่ยเข้ามาจับร่วมกับขมรด้วย นี่นะครับคือสิ่งที่เกาหลีใต้ทำขมินเนี่ยกลัวแบบหัวหดในกระดองเลยฮุนเซน,เนก็ไม่ได้มีการตอบโต้แต่อย่างใดแต่กับไทยเราเนี่ยฮุนเซนตอบโต้ดีตอบโต้หนักเหลือเกินซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับบริเวณบริเที่แนวชายแดนนะครับยังคงมีประปรายในการประจันหน้ากันในการประทะคาโรมกันขมินก็ไม่ยอมไทยเราก็ไม่ได้กลัวเหมือนกันมันก็เลยทำให้สถานการณ์ตอนนี้นะครับยังคงเฝ้าระวังกันเหมือนเดิมกับบริเวณแนวชายแดนพื้นที่กองทัพอเมริกา หรือว่ากับฝั่งของขมิดเองยังไงคงรอติดตามอัปเดตกันแบบนี้นะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร e เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับเขาเด็นในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบา,บายๆย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ NFS ต a m i n g ความบันเทิงครบวงจร,ล,รงลองจะไหงั้นก็ลองเดินนำหน้าดูจะพาเดินอะกาเดินไม่หล่ะอากาเดินนำหน้าไม่ล่ะถ้ามั่นใจไม่ใส่ไม่ดะตาเมื่อตาข้างไม่จ้องยัยขี้นื้อโรชัยเอาตาข้างเลยเไปจูคานัเต้ บอกเป็นควางนไดยรกัไปงานุมนนีก็เคยเดินเ้นนี้เคยเดินอยู่แล้วก็เล่นเยอะนี่ก็เล่นเคยเดินเลยเราอะไรใช่อะไรม่เยอะขึ้นนี่ด้วยใช่แต่ตอน้ราถ้าทมลุ้ต่มเนาะพี่ก็เดินตลอดเดินด้วยกันต้องห้าต้องเพิยังกันใหม่ยตอนบังเฮียมานอไปบังเฮียเกะเอายังนักไรนักไรนุ่งบางอย่างโยเลาะกางหลังเคยเดินเอาโยกิปัธาตะนาะนานักน่งจังมัเาไรหนักไนุ่งต่เต้ามันโจตะคง เราภากำบันเรเธอเถูกกันแล้วแพ้ทาเจด้วยกัน